แกงมัสมั่นแกงพะแนงแกงเขียวหวานแกงไทยอะค่ะแกงกะทิ ชอบหลาย
Jetzt habe ich die Hände gewaschen. Komm her. Mm. Und bei dir stehen und nach dir schauen.
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ไปเองเดินให้ทันรถนะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นก็รอที่เดิมนะแม่ไปรับตอนเย็นอันนั้นเกือบหมดหรือยังแม่ยังไม่ได้เติมอ๋อยังไม่หมดเพิ่งเติมไปอาทิตย์ที่แล้ว โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปให้ทันอย่ามัวแวะเล่นเดินไปเรื่อยๆให้ทันรถบัสโอเค
ค่ะ
ตั๋วรถบัสใช้เสร็จแล้วก็เก็บดีๆไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย Tschüss. Tschüss, Selina. Tschüss, Papa.
ไปเลย เจอกันตอนเย็นนะคะเดินดูรถด้วยนะ ไป ไปแล้วค่ะวันนี้ให้ไปเองค่ะเพราะว่านี่คนนี้ <laughs> เพราะวันนี้ อาทิตย์ที่ 2 แล้ว
Papa ist weg.
ฮะ
Papa Mika ist weg.
พี่แก้มไปโรงเรียนแล้วค่ะ
อืม
คนนี้ล่ะคนนี้ก็รีบไปกินค่ะเดี๋ยวจะได้อาบน้ำค่ะ
ไม่อาบน้ำให้อาบน้ำ
ฮะ ทำไมไม่อาบน้ำคะ ฮะ
ไม่
<laughs> ยักไหล่หน้าตีจริงๆเลย <laughs> คนนี้ยังกินไม่อิ่มเลยพี่แก้มออกไปโรงเรียนแล้ว นี่ค่ะวันนี้แม่ไม่ไปส่งเพราะว่าแม่มีงานรออีกเยอะเลยค่ะนี่ สองตะกร้าข้างหน้าตรงนั้นอีกเนี่ยข้างหลังเซรีน่าตรงนั้นอีกวันนี้งานเยอะเดี๋ยวจะเสร็จทันพี่แก้มตอนเย็นไหมเนี่ยอ่ะกิน
Papa, guck mal.
เซรีน่าเนี่ยยังไม่สวัสดีค่ะตอนเช้าเลยนี่สวัสดีค่ะพี่
Silica. Ma oi Silica.
สวัสดีค่ะพูดดีๆ
Silica.
<laughs> พูดเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Silica.
เดี๋ยวจะหกอ่ะกินกิน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอ้ออีกแล้วค่ะวันนี้มาอยู่ในครัวกันค่ะ อะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ดูลูกสาวแม่ ดูค่ะดูค่ะ จมูก ไปโรงเรียนมาวันนี้ได้แผลมาไปทำอะไรมาบอกพี่ๆสิ
วิ่งเล่นแล้วก็ล้มค่ะ
วิ่งเล่นแล้วก็ล้มไปออกปะแม่จะทำกับข้าวแล้วค่ะ
แม่ตาเรียกหนูไหมคะ
ไม่ได้เรียกแม่ไม่ได้เรียก
โอเคงั้นก็หูฝาไป
ทำไม พี่แก้มหูฝาดนึกว่าแม่เรียกแม่สวัสดีค่ะ คนนี้มาอะไรอีกแล้วนี่นะแม่จะทำกับข้าวโอ้ย คนนี้นั่งตรงนี้ สวัสดีค่ะพี่ๆหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ทำสวยๆเนี่ยนี่กล้องอยู่ตรงนั้น สวัสดีค่ะโอ้ยเก่งมากเลยเดี๋ยววันนี้จะทำแกงมัสมั่นค่ะแต่เป็นมัสมั่นหมูเนาะไม่ได้ซื้อไก่มาค่ะมีหมูอยู่ในช่องฟิตก็เลยจะใช้เป็นมัสมั่นหมูแทน เครื่องปรุงก็
มา
ไม่เยอะค่ะมีพริกแกงมัสมั่นแล้วก็กะทิน้ำตาลปี๊บเกลือ ใส่อันนี้ลงไปด้วยค่ะ น้ำมะขามเปียกแล้วก็ ถั่วลิสงบุบุเอาค่ะแม่ ไม่ตำให้เขาแหลกอะค่ะเอาถั่วเลยลูกนุสอะกินถั่วโอเคงั้นแม่จะเริ่มทำแล้วนะ ตัดกะทิก่อน ใช้กะทิกล่องค่ะ
ทำถั่ว
ทำถั่วนี้ น่ะ โอ้ย
นม
ไม่ใช่นมหรอกกะทิค่ะ หกเลยกระตะเลิดไปทางนู้นเลย
ทำไมหกดี
มันหกแล้วค่ะ ใส่พริกแกงไปนิดเดียวค่ะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเผื่อพี่แก้มกินด้วยค่ะ ใส่ไปให้มีกลิ่นพริกแกงสักหน่อยพอค่ะ ไม่ใส่เยอะ
ใส่เยอะเยอะ
ไม่ใส่เยอะใส่เยอะไม่ได้หรอกเดี๋ยวเผ็ดลูก ใส่พริกแกง ก็ให้พริกแกงเขา
ไอ้ค่อยมาตา
เดี๋ยวให้พริกแกงเขาหอมสักหน่อยเนาะแล้วค่อยใส่หมูลงไปค่ะ
อันนี้
น้องจะกินอะไรทำแกงจืดให้เด็กๆแล้วค่ะ ต้ม แกงจืดมันฝรั่งค่ะต้มซุป หมูบด ทำแกงจืดให้เด็กๆ นี่ตำอันนี้ อ่ะตำนิ้วตัวเองทำไมล่ะ อ่ะนี่ตำถั่ว หอมแล้วหอมแล้ว
อาจารย์น้องอา
อันนั้นหนัก อันนั้นหนัก อันนั้นหนัก
อืม
เฮ้ยคนหนึ่งไป แกงมัสมั่นป๊าป๊าชอบกินแกงมัสมั่นแกงพะแนงแกงเขียวหวานแกงไทยอะค่ะแกงกะทิ ชอบหลาย แม่ออก็มาฝึกทำที่นี่แหละค่ะทุกอย่างกับข้าว ป๊าป๊าชอบเพราะว่าเห็นความพยายามของเมีย
ชวนนี้
เพราะปกติที่ไทยมันหากินง่ายไงคะไม่ต้องทำไปตลาดเราก็ได้กินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์น้องกันอะไร
เอาอะไรคะอันนี้เหรอ
ก่อน
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก น้ำตาลโตนด
อืม
โอเคแล้วแม่จะใส่หมูลงไปเลยนะ รอบนี้แม่จะใส่หมูลงไปอบในนี้เลย
อะไร
เอาอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อาจารย์น้องเอาขลัด
แครอทไม่มีค่ะ ไม่ได้ใส่แครอทค่ะวันนี้ อบหมูก่อนสักพัก โอเคเดี๋ยวให้หมูสุกสักหน่อยก่อนนะคะ คนนี้สวัสดีค่ะสวยๆก่อนเรียกยายจ๋าก่อนเร็ว
ไม่ได้ ยายจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พี่บี้ พี่คะ
พี่พี่จ๋าบ๊ายบาย
คนนี้ชื่ออะไรคะคนนี้น่ะ คนนี้ชื่ออะไร
อืม
คนนี้ไม่บอกว่าชื่ออะไรเลยเว้ยชื่ออะไรคะ หมูเริ่มสุกแล้วค่ะเดี๋ยวแม่จะใส่ มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ ปิดฝาอบต่อสักครู่ค่ะ โอเค เปิดแง้มๆไว้ <laughs> เพราะเดี๋ยวเดือด ส่วนสองพี่น้องอยู่ข้างนอกแล้วค่ะวันนี้ป๊าป๊าจะกลับ วันนี้ป๊าป๊ากลับค่ำค่ะเพราะปกติป๊าป๊าเลิกงานประมาณ5 โมงถ้าไปเช้าหน่อยก็เลิกเร็วถ้าไปสายก็คือทำให้ครบ8 ชั่วโมงต่อวันนะคะก็แล้วแต่ว่าไปช้าหรือไปสายอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ กลับค่ำค่ะเพราะว่าวันนี้ป๊าป๊าเริ่มเข้าฟิตเนสอีกแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากที่หยุดโควิดมากี่เดือนนะ 5-6 เดือนใช่ไหมคะตั้งแต่ที่เริ่มมีโควิดระบาดอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็มีฟิตเนส <laughs> อาทิตย์ละ2 วันค่ะไปหลังเลิกงานค่ะเป็น อยู่ใกล้ๆที่ทำงานแล้วค่ะสัปดาห์ละ2 ครั้งค่ะปกติป๊าป๊าจะไปฟิตเนสสัปดาห์ละ2 ครั้ง ก็กลับมาอีกทีก็ ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยววันนี้ <laughs> จะทำแกงกะทิไว้รอคนกลับมาจากออกกำลังกาย <laughs> จะได้ป๊าป๊าบอกว่าโอ้โหดีใจมากเลยฟิตเนสเปิดแล้วเพราะว่าจะได้กลับไปออกกำลังกายเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอให้มันฝรั่งสุกสักครู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม มันฝรั่งใกล้สุกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ออจะใส่ หอมใหญ่ลงไปค่ะหอมใหญ่จะหั่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเพื่อจะไม่ให้เขาเละค่ะ หอมใหญ่ มะขามเปียกใส่น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ ใส่ลงไปสักช้อนครึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวค่อยปรุงรสเพิ่มค่ะ ขามเปียก เกลือ ใส่เกลือไปนิดนึง เกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ ถั่วลิสง ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ <laughs> เพราะปกติแม่ว่าทำแม่ว่าจะ รวนหมูหรือว่าไก่อะค่ะให้เขาสุกก่อน รอบนี้แม่อ้อใช้สูตรใหม่ค่ะสูตรใน YouTube <laughs> สูตรนี้ง่ายดีไม่ต้องเอาหมูไปคั่วค่ะแต่ว่าป๊าป๊าน่ะเขาชอบให้เอาหมูหรือไก่อะค่ะไปรวนให้สุกก่อนนะคะเขาจะชอบกลิ่นที่มันเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆคล้ายๆผัดน้ำมันเนาะ ป๊าป๊าจะชอบแบบนั้นแต่แม่อ้อน่ะ สูตรนี้แหละวันนี้ง่ายดี ก็เดี๋ยวให้ทุกอย่าง เซ็ตตัวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยว มาดูกันว่าสุกแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ชิมค่ะเดี๋ยวให้ทุกอย่างเขาเข้ากันดีก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาชิมรสอีกทีนึงค่ะว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ มีคนมายุ่งอีกแล้วเนี่ยนะไหนดูบอกพี่ๆแล้ว แกงมัสมั่นสุกแล้วนี่นะเดี๋ยวจะได้รอป๊าป๊ามาจะได้ตักข้าว เด็กกินเลยไหมหนูกินข้าวรอกับพี่แก้มเลยไหมหรือว่าจะรอกินพร้อมป๊าป๊า
ป๊าป๊า
รอกินพร้อมป๊าป๊าอ่ะบอกพี่ๆสิหนูจะรอกินข้าวพร้อมป๊าป๊าค่ะ
ป๊าป๊าป๊า
<laughs> พร้อมป๊าป๊า โอ้ยยืนดีๆเป็นลิงเป็นข้าง
ป๊า
อ่ะนั่งนั่ง
ไม่นั่ง
นั่งตรงนี้ค่ะ อย่าจับเตานะนี่ร้อนเดี๋ยวแม่ปิดแก๊สก่อน สุกแล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยว รอป๊าป๊ากลับมาบ้านแล้วค่อยทานข้าวด้วยกันเนาะเซรีน่าเนาะหรือว่าจะกินก่อนเดี๋ยวจะถามพี่แกมก่อนค่ะว่าจะกินก่อนเลยไหมพี่แกมทำการบ้านเสร็จหมดแล้วค่ะก็ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยด้วยตอนนี้ ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะน่าจะอีกสักประมาณ40นาทีป๊าป๊าก็น่าจะถึงบ้านแล้วค่ะ อ้าว อ่ะยื่น โอ้ย
มันจะกินข้าว
อ่ะหนูจะเอานี้เหรอ อ๋อเซเลน่าชอบกินอันนี้อ่ะแม่เอาให้ มันคืออะไร
ข้าว
มันเป็นข้าวค่ะ
เป็นข้าวค่ะ
เหมือนข้าวพองบ้านเราอะเนาะที่เขาทำกระยาศาสตร์นะคะ เหมือนกันเลย อร่อย <laughs> แม่เอาก็ชอบ อุ๊ย อุ้ย อร่อยมากๆกินให้พี่ๆดูสิอร่อยมากค่ะบอกสิ
อะไรมา
Hallo.
Hallo. Anspringen. Oh, was hast du denn gemacht?
ป้ามาแล้วค่ะ
Was? Wo?
Ich hab Fahrrad gespielt.
Warum fällst du immer aufs Gesicht?
Nicht immer. Ich hab's auch schon mal am
ป้ากลับมาแล้วค่ะเห็น ลูกสาวฟัน เห็นลูกสาวหน้าแหกมา Hast du Hunger?
Sehr. <laughs> Es riecht sehr gut.
Warum
Was ist das?
Ah. Machst du mal Curry?
Ja.
Ja?
Nein.
Ja? Ja.
Hä?
Magst du?
Ja. <laughs>
อ่ะแก้มยกไป พอพี่แก้มเสร็จแล้วกำลังว่าจะกิน แล้วก็ไปถอดเหล็กออกก่อนลูก อะไรคะโอ้ยอะไรลูก
Ha?
โอ้ย ฟ้องอะไร ป๊าป๊าสวัสดีครับหรือยัง ป๊าป๊าบอกปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆยังไม่สวัสดี
สวัสดีครับ
Ist warm draußen oder kalt?
Weiß nicht.
Weiß nicht. Es ist sehr warm.
Mir ist sehr warm. Aber jetzt wird schon ein bisschen kälter.
Hast du kalt?
Hast du kalt?
Denkt, dass das hier ihre ist.
Was? Nein. Das ist
Und sie mag es, weil Katze ist und man
ja?
ยืนก่อน
Ah, vielleicht kriegt sie es in 2 Jahren, wenn es dir zu klein ist.
Das ist meins.
Lass mal schauen. Jetzt habe ich Hände gewaschen. Komm her.
กำลังสำรวจลูกสาว
Ah, okay, das heilt wieder.
Mhm, und am Knie habe ich auch ein bisschen, also unter.
Das ist nicht so schlimm. Im Gesicht muss man schauen, dass.
เอาจานมาแล้วค่ะจะตักข้าวให้ ป๊าป๊าบอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยวตักใส่นี้เลยกินเลย เสร็จแล้วค่ะ ตักข้าวใส่เอง ตอนแรกแม่ว่าจะใส่แกงในจานนี้แล้วก็ตักข้าวอีกจานนึงค่ะ เดี๋ยวบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่นี่เลยกินเลย อ่ะ
Dankeschön.
Bitte schön.
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่ออก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Tschüss. สวัสดีครับ
เอานึกว่ากินแล้ว นี่ค่ะเด็กๆเอานี่ของน้องยังไม่ยกไปให้น้องเลยเนี่ย
Mhm.
นี่ค่ะเด็กๆกินแกงจืดค่ะ กินซุปมันฝรั่งคนละถ้วยคนละจาน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มาก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเซรีนะครับมานี่ก่อน ไหนยังพี่ๆยังมองไม่เห็นหนูเลยหนูน่ะมาไหม
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เดี๋ยว
ย
อึ๊บอ่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
ขอบคุณ
กดแชร์
ก็ได้
กดติดตาม
กดติดตาม
ให้หนู
ให้หนู
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆอีกทีนึง
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไปกินข้าวลูก ไปเลย
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.